ขอนำเสนอบ้านพร้อมที่ดินให้ชมนะคะ เป็นบ้านพร้อมที่ดินแปลงสวยค่ะ ออกแนวสไตล์บ้านสวนนะคะทุกท่านบรรยากาศแบบเป็นธรรมชาตินะคะ ราคาเบาๆค่ะ อยู่ติดถนนลาดยางด้วยนะคะ อยู่ที่อำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ เนื้อที่ขนาด 341 ตารางวานะคะ พร้อมบ้านมือสองตามสภาพค่ะ อาจจะต้องรีโนเวทก่อนนะคะ เพราะว่าตัวบ้านนะคะค่อนข้างมีอายุเยอะแล้วค่ะ แต่ก็มีต้นไม้น้อยใหญ่มากมายเลยนะคะ บรรยากาศแบบร่มรื่นเลยทีเดียวค่ะ 1,750,000 บาท พร้อมบ้าน 2 ชั้นครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องพระ 1 ห้องทำงาน 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอ 1.9 กิโลเมตรค่ะ บรรยากาศดีนะคะ ไม่ไกลจากความเจริญค่ะ เน้นขายตามสภาพนะคะ เจ้าของใจดีค่ะ สามารถเจรจาต่อรองกันได้ สนใจโทรคุยสอบถามและนัดชมนะคะ ติดต่อสายตรงด้วยตนเองได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นพร้อมรายละเอียดไว้ให้นะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อ และนัดชมแปลงจริงกันสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ